มีคนถามมาเฮียเกี่ยวกับปลวก
ครับ
มีไหมการกำจัดปลวกถาวรนะช่วยแนะนำหน่อย
วิธี
วิธีกำจัดปลวกแบบถาวรเลยอะ
กำจัดปลวกถาวร ครับตอบเลยว่าไม่มี
<laughs>
นะครับยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอก็คือว่าถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์ตอบได้นะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับโอเคแต่วิธีของคนโบราณนะครับวิธีของคนโบราณคือจริงๆเขาใช้เกลือ
อืม ค่ะ
นะครับเกลือปลวกมันจะไม่ชอบเกลือแต่สำหรับบ้านเนี่ยมันใช้เกลือไม่ได้
หรอ
เพราะว่าเกลือเนี่ยมีการกัดกร่อนนะครับมัน จะกัดโครงสร้างเราที่เป็นฐานราก
โอ้คล้ายๆกับบ้านถ้าอยู่ใกล้น้ำทะเลก็คือจะก่อนเร็ว
ใช่ประมาณนั้นครับแต่เกลือมันก็ใช้กับบ้านไม่ได้เนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางคนที่ใช้ก็คืออย่างน้ำมันเครื่อง
อืม ทำยังไงอะใช้น้ำมันเครื่องอะ
ก็ ราดลงไปเลยอย่างเช่นพอเราทำฐานรากเสร็จแล้วเนี่ยทำ footing เขาก็ราดรอบๆ
ฟุตติ้งอะเหรอหลุม footing อะเหรอ
footing แล้วก็ใช่แล้วก็กลบดิน
อ๋อ
แล้วก็ตอนทำคานพอดินเสร็จเขาก็อาจจะราดอีกรอบหนึ่ง
ก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องมือสองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช้น้ำมันเครื่องมือสอง
อ๋อโอเค
ครับ
อ่ะ
ก็
แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
วิธีนี้ก็ใช้ได้เพราะว่า มันก็เป็นน้ำมันเนาะไม่ได้เป็นสารเคมีอันตรายอย่างพวกน้ำยาฆ่าปลวก
อืม
แต่ แน่นอน พอเราราดไปแล้วเนี่ย มันเจอฝนนะครับอย่าลืมว่าเราผ่านฝนหลายๆฝนเนี่ย น้ำที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็ชะล้าง น้ำมันพวกนี้ออกไปเช่นกัน นะครับเมื่อฝนตกหนักๆเมื่อน้ำมีน้ำเนี่ยมันก็สามารถชะล้างพวกนี้ไปได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยเมื่อผ่านไป
อืม
ปี2ปีอาจจะไม่เป็นไรอาจจะแบบ3
อืม
4 5 ปีเนี่ย พอน้ำมันตรงนี้ที่เราราดเนี่ยมันจางไปแล้วเนี่ยปลวกก็อาจจะมาได้อีก
คือเคยคุยกับบริษัทกำจัดปลวกเนาะพี่ที่เขาอยู่หน้างานอะ
ครับ
เขาบอกว่า ปลวกอ่ะ มันกำจัดไม่ได้หรอกชั่วคราวมันกำจัดได้แค่ชั่วคราว
กำจัดได้แค่ชั่วคราว ใช่
คือเราต้องดูแลหมั่นดูแล
พอใช่
บ้านเราเป็นประจำโดยการกำจัดปลวกพ่นยาอะไรเงี้ย
ใช่
พอมันหนีจากบ้านเรามันก็ไปบ้านอื่นพอบ้านเราน้ำยามันสามันก็มาใหม่
ครับ ใช่พอน้ำยาหรือสารหรืออะไรที่เราราดไปเนี่ยมันหมดฤทธิ์มันเจือจางแล้วเนี่ยปลวกก็สามารถที่จะกลับมาได้อีกเช่นกัน
อืม อืม
เนาะดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเท่าที่รู้เนี่ยครับยังไม่มีอะไรถาวรนะครับเพียงแต่ว่าดังนั้นเนี่ย เขาจึงนิยมที่จะเดินท่อปลวกไว้ นะครับเดินนิยมที่จะเดินท่อปลวกไว้เพื่อ สามารถ maintenance นะครับอัดน้ำยาได้ตามระยะ เวลานะครับ6 เดือนหรือ1ปีนะครับก็จะมีการดูแลทุกรอบนะครับ
อืม อืมก็ถ้าใครไม่อยากดูแลเองก็ ต่อแพ็กเกจกับบริษัทที่เขามาวางระบบท่อกำจัดปลวกให้
ใช่
ทุกปีทำอย่างน้อยทุก6 เดือนถึง1 ปีเนี่ย
ใช่
ต้องทำนะหรือว่าใครอยากจะประหยัดงบก็อัดน้ำยาเอง
ใช่ ใช่
เดินฉีดพ่นเองรอบบ้านได้
ใช่ครับ
เป็นระยะระยะ
ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องการสัมผัสของสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องก็
ใช่
ต้อง
ก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์
มีข้อควรระวังตรงนี้ด้วย
สวมใส่อุปกรณ์ให้รัดกุมนะครับ
เออ หรือว่าบางท่านไม่อยากจะสัมผัสมันเองเนี่ยก็จ้างเขา
จ้างครับ
จ้างเขาก็ดีเนาะถ้ามีงบ
ครับ แต่บางทีก็บางคนมีสัตว์เลี้ยงอีก
อ๋อเหรอ
รอบบ้านอย่างเงี้ยบางทีฉีดก็สารเคมีก็
ต้องเก็บต้องเก็บอะต้องเก็บหมาแมวก่อน
ครับ ต้องเก็บหมาแมวก่อนนะครับ ครับดังนั้นสรุปคือ ไม่มีอะไรถาวรนะครับเท่าที่ทราบนะครับไม่มีอะไรถาวรเพียงแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเจ้าของบ้านเองเนี่ยจะต้อง
อืม
คอยหมั่นดูแลนะครับ
ก็สรุปนิดนึงก็คือว่าระหว่างก่อสร้าง
ครับ
ทำอะไรได้ก็ทำที่เฮียบอกลงน้ำมันเครื่องก็ลงวางระบบท่อก็วางแล้วก็ก่อนปิดอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่
ปิดวางแผ่นพื้นอะไรเงี้ยถมดินก็ลงน้ำยาหนึ่งทีหลังจากบ้านเสร็จก็
ครับ ใช่ครับ คอยดูแล
ค่อยดูแลเป็นระยะเวลา6 เดือน อ่ะไม่เกินปีหนึ่ง
ครับหรือบางคนอัดทุกปีก็ได้นะครับอัดทุกปีหรือบางคนมีงบก็อัดทุกเดือนก็ได้เอ้ยทุก6
ก็
เดือนก็ได้ครับ